เสือของผมมีปัญหาอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง นึกถึงคำช่างอึ่งเลยนะฮะแซวผมบอกว่าเอ๊ะจักรยานคันนี้ ซ่อมไปนี่ ซ่อมไปเนี่ย ราคาสูงกว่า ซื้อใหม่หรือเปล่าเนี่ย นะครับก็คือราคาของรถคันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็เวลาปั่นไปนะฮะมันฟรีฮะฟรีด้านหลัง นะครับเนี่ยนะฮะฟรี อันนี้ไม่ฟรีนะฮะใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะฮะแต่อยู่ๆบางทีเนี่ยแหละครับ ไปแล้วนะฮะ ปั่นไปก็ เฟืองไม่กินนะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าไงนะฮะเฟืองมันไม่หมุนนะฮะ ก็ มันไม่ยอมขยับนะครับ
ฮัลโหล
เนี่ย
ฮะ
จะจะเดินหน้าจะถอยหลัง ไม่ขยับเลยนะครับแต่นึกจะขยับมันก็ขยับนะฮะ ก็ขยับนิดนึง นะครับ ขยับนิดนึง
เออ
เดี๋ยวนะ
ส่งในเฟซหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เอ
ฮะอ่ะเต็งส่งมาบอกเขาหรือเปล่า
ลองใหม่นะครับ มันเหมือนกับ มันแล้วแต่อารมณ์นะฮะ บางทีมันขยับ บางทีก็ไม่ขยับ
ส่งมาว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้ไม่ขยับซะแล้วนะครับ ก็คือปั่นไปก็เหมือนไม่ได้ปั่นนะฮะ มันฟรีนะครับ ลองใหม่นะฮะ ก็ไม่ขยับนะครับ
การ
ก็
เออ
มันฟรีไปเลยนะครับตอนผมปั่นอยู่ในทุ่งก็แปลกใจอยู่นะฮะแต่ไม่ถึงกับขนาดนี้นะครับ
เน็ตมันก็หมดแล้วดิ
เดี๋ยวนะฮะขอ
จริงอ่ะ
ขยับนิดนึง อ่ามาแล้ว กินเฟืองแล้วนะครับ กินเฟืองแล้ว กินเฟืองคือ ถ้าปั่นแล้ว มันก็จะหมุน นะครับมันก็จะหมุนนะครับ ผมจะลองปั่นให้ดูนะว่ามันหมุนได้นะครับ มือก็จับไม่ค่อยมีนะฮะ เอาละไหนลองดูสินี่แหละครับ หมุนแล้ว มือผมเนี่ยนะฮะหมุน นะครับ พอหมุนสักพักหนึ่ง มันก็จะฟรี นะครับหมุนสักพักหนึ่งก็จะฟรี นะครับ เนี่ยก็ปกตินะฮะแต่พอหยุดละ อ่ะนี่กินเฟืองได้ปกตินะครับสงสัยต้องไปถามร้านแล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าปั่นไป อารมณ์มันจะปั่นได้ก็ได้ อารมณ์จะไม่ได้มันก็หยุดนะฮะ คือฟรีไปเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ฟรีไปแล้วนะฮะฟรีไปแล้ว นะครับ แล้วแต่อารมณ์ฮะแล้วแต่อารมณ์ ก็ วันนี้วันแรกที่ผมปั่นได้ ชั่วโมงกว่านะฮะชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะสองรอบครับ ก็ เล่าเรื่องจักรยานนะฮะ นึกถึงคำของช่างนะฮะ ช่างที่เขา ดูแลจักรยาน ว่า ซ่อมเสียเงินซ่อมไปเนี่ย สูงกว่าราคารถหรือยัง ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ